かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่เด็กการจีจีวกกทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก StarSEED ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม STARSEED ASNIA TRIGGER part ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ เรากลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ STARSEED ASNIA TRIGGER นะครับผมแน่นอนนะครับว่าวันนี้มีอัปเดตกาชาใหม่มานั่นเองนะผมสำหรับช่วงกุมภาพันธ์ช่วงแรกเนาะนะครับผมเนาะก็ part ที่แล้วเราได้เปิด2ตู้ไปใช่ปะ เพราะว่าตอนแรกเหมือนเห็นว่าเขาประกาศตารางใช่ไหมมาตัวเดียวไปมาอ้าวแล้วไงมันกลายเป็น2ตัวนี่ก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังดีที่มันเป็นธาตุทั่วไปไงคิดสภาพดูถ้าเกิดมันเป็นธาตุมืดกับธาตุแสงอะอาการมันจะหนักขนาดไหนวะคุณผู้ชมแต่ผมยอมรับว่า2ตัวเนี้ยที่ผมเปิด part ที่3เย็ดเข้ดวงดีนะเปิด roll เดียวได้เลยต้องเรียกว่า multi multi นะผมเปิด multi เดียวได้ทั้ง2คนเลยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้ very good จริงแต่ก็นะตามสไตล์เกมไอดอล rate กาชามันดีอยู่แล้วมันไม่ได้ห่วงเลยมานี้นะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชาใหม่แล้วการสลับ part ที่4เด้งนะครับผมเนาะก็ ตัวละครใหม่ที่มานะผมเนาะรู้สึกจะมีชื่อว่า Kanata ใช่ไหมครับผมเนาะชื่อน้องตัวละครใหม่นะตัวละครใหม่มีชื่อว่า Kanata จังนะครับผมเนาะ พอดีนะอ่านภาษาอังกฤษชื่อญี่ปุ่นเยอะแล้วเลยแบบรู้สึกชินๆแล้วว่าเอ้ยชื่อตัวละครมันอ่านว่า Kanata ใช่ไหมวะสรุปอ๋อเคชื่อ Kanata จริงนะครับผมเนาะก็ตัวละครใหม่ก็ตามที่เห็นเลยนะก็มีชื่อว่า Kanata จังนั่นเองนะครับผมเนาะนี่ The Gen U อะไรสักอย่างหนึ่งป้าไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวละครก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับ Kanata จังนะผมเป็นสาย Ranger ใช่ปะ เป็นสาย Ranger นะครับผมหรือว่าซุ่มยิงนะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นโฟเชียนเนี่ยเป็นโฟเชียนผู้คุ้มกันด้านหลังจากศัตรูนั่นเองนะครับผมเนาะว่าง่ายคือมันคือสาย Ranger แหละว่าง่ายนะผมเป็นธาตุลมนะ ส่วนตัวละครนี้นี่อยู่ในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ITS นะผมปกติผมไม่เคยลงละเอียดนะซึ่งเดี๋ยว เริ่มตั้งแต่ตู้นี้ไปต้นไปแล้วกันเนาะผมจะทำการลงละเอียดด้วยแล้วกันนะว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันเป็นธาตุอะไรสายอะไรนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคเราไปดู skill กันดีกว่าด้วยความที่เป็นสาย ranger เนาะน่าจะเน้น sup ระยะไกลหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผมเนาะอ่ะ เริ่มมาแต่ skill ultimate นะครับก็จะมีอยู่2แบบก็คือแบบธรรมดากับใช้ความสามารถของเจ้า plugin หรือว่า ability เนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่ธรรมดาแล้วกันนะครับผมสำหรับ skill ultimate ก็ความสามารถประมาณนี้คือสร้างความเสียหายนะครับผม500 damage แก่ศัตรู1ตัวนะครับผมแล้วก็ต่อมาหากอยู่ในสถานะ Chipset Boost นะครับผมจะสร้างความเสียหาย 800% แทนนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาหากอยู่ในสถานะ Chipset Boost นะครับผมเมื่อ Ultimate โดนเป้าหมายจะเพิ่ม damage Ultimate 30% สามารถซ้อนได้สูงสุดถึง3ครั้งนะครับผมเนาะประมาณ5วินาทีเองนะครับผมเนาะ ส่วนหน้าตา skill ประมาณนี้นะครับ นี่
お願い、
จะเป็นการ
私のシード。
summon ปืน summon ปืนมานะครับผมนี่ชาร์จแล้วก็ยิงเป้าหมายเดียวนั่นเองนะครับผม
お願い、私のシード。
ต่อมาอันนี้คือความสามารถของ
お願い、私のシード。
เจ้า plugin นะครับผมเนาะ ก็จะเห็นความสามารถเพิ่มเติมก็คือนี่พอนาง summon พอ Kanata ใช่ไหมพอ Kanata summon ปืนมาปุ๊บสิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือ เป็นการยิงลำแสงยาวๆแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะอ่ะก็อันนี้คือความสามารถของ plugin ก็คือจะสร้างความเสียหายนะครับผม350 damage แก่ศัตรูในขอบเขตนั่นเองนะครับผมต่อมาอัมพาต2วิซึ่งไออัมพาตนี่คือน่าจะติด stun นะผมติด stun 2วินะครับผมแล้วก็ต่อมาลด defense ด้วยนะครับผมประมาณ6วินาทีเลเวล2นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมาเมื่อโจมตีโดนแต่ละครั้งจะทำการชาร์จ EP 6 หน่วยหาก จะทำการชาร์จ EP 6 หน่วยให้พรรคพวกแทนคำนวณเองนะครับผมเนาะอันนี้คือ skill ultimate ก็ จะแตกต่างเลยเห็นไหมอันนี้คือยิงเลยอันนี้คือชาร์จยิงนะครับผมเนาะก็แล้วแต่ตามสะดวกคุณผู้ชมนะว่าคุณผู้ชมอยากใช้ความสามารถไหน นะผมคือถ้าเกิดคุณอยากเน้น damage อะ ธรรมดาดีสุดแต่ถ้าเกิดคุณอยากเน้นสถานะก็เนี่ย ใช้ความสามารถของ plugin เลยแล้วกันนะครับผม แล้วมาแต่ skill แรกนะครับผมนะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับผม225 damage นั่นเองนะครับผมเนาะ แก่ศัตรู1ตัวนะครับผมแล้วก็ต่อมาหากเป้าหมายติดสถานะเอฟเฟกต์อันนี้เองนะครับผมเนาะ ดุยคอปะ <laughs> ไม่แน่ใจ จะดุยโค้ดดุยโค้ดน่าจะดุยโค้ดนั่นแหละนะครับผมเนาะจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผม225 damage เองนะครับผมเนาะแอนิเมชันก็
出力アップ。
ประมาณนี้ จะเป็นการเอาปืนคู่นะผมยิงทันทีเลย
エネルギーをチャージします。
นี่ เป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดียวนะจ๊ะ ต่อมา skill ที่ 2นะครับผม
連射モードに変更。
ก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีสถานะอัมพาตด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรนะเพิ่ม Attack ตามสัดส่วนนั่นเองนะครับผมเนาะ ความสามารถก็ประมาณนี้คือสร้างความเสียหายนะครับผม660 damage แก่ศัตรู1ตัวนะครับผมแล้วก็ต่อมาหากเป็น Awaken ก็คือถ้าเกิดเราใช้ความสามารถของ Awaken เนี่ยคือมันอยู่มันคือด้วยความที่เหมือน skill นี้น่าจะเชื่อมโยงกับ Ultimate ก็คือถ้าเกิด เราเลือกใช้ Awaken เนี่ยจะไล่เอฟเฟกต์นะครับผมวิเคราะห์อย่างละเอียด สามารถทำได้สูงสุดถึง 100 อัน 3 วินะผมเท่าจำนวนการโจมตีนั่นเองนะครับผมต่อมาหากเป็น skill อันนี้ เอางี้ดีกว่า เขาแบ่ง2อย่างเลยนะครับผมเนาะ ต่อมาถ้าเกิดเราใช้ความสามารถของ plugin จะไล่เอฟเฟกต์อัมพาต2วิ ซึ่งอันเนี้ย คืออันเนี้ยเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นการวิเคราะห์ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถธรรมดาหรือว่าเอา Awaken นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ของความสามารถ plugin นะผมจะเป็นการติดเอฟเฟกต์ ติดสถานะ stun นะผมคือภาษาไทยอัมพาตแหละแต่ว่าถ้าให้เรียกอย่างเป็นทางการก็คือติดสถานะ แบบมึนงงติด stun อะไรประมาณนี้ถ้าเล่นในภาษาเกมนะ
避けてみなさい。
นี่ เนี่ยซึ่งเขาบอกอยู่นะ เนี่ยเขาบอกอยู่นะครับผมเนาะ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือ ไอ้วิเคราะห์อย่างละเอียดก็คือมันคือการเพิ่มโจมตีตามสัดส่วน ตามสัดส่วนที่เราทำการซ้อนไป ยิ่งซ้อนเยอะก็ยิ่งแรงประมาณนั้น นะผมส่วนไอ้ใช้ความสามารถของ plugin คือติด stun ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ level skill ที่เรา อัพด้วยนะครับผมว่าเราอัพเวลไหนสูงสุดก็เวล4เนาะ ต่อมา skill ที่ 2 นะครับผม
連射モードに変更。
ก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับผมแล้วที่สำคัญอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษที
出力アップ。
<laughs> โทษทีผมนึกว่าอยู่ skill ที่ 1 sorry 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 โทษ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 นะครับผม
エネルギーをチャージします。連射モードに変更。
ต่อมา passive skill นะครับผมตามนี้นะครับผมก็มีการบอกสัญลักษณ์ชัดเจนนะ นี่ว่ามีสถานะอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะเผื่อเราไม่เข้าใจ นะครับผมอ่ะความสามารถก็ประมาณนี้คือ เมื่อโจมตีจะไล่เอฟเฟกต์อันนี้นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง ไอสถานะนี้คือมันคือการลด defense นะผม 15% 15 วินาทีไอ15% 3 วินาทีนั่นเองนะผมใส่เป้าหมายอันนี้ก็ความสามารถเลยคือลดเกราะไว้ง่ายคือลดเกราะใส่ศัตรู 15%ประมาณ 3 วิ ต่อมาเมื่อเป็น skill Awaken นะครับผม จะเมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์นี่คือถ้าเกิดเราใช้ความสามารถของ Awaken นะ อ่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่ศัตรูที่ติดสถานะลดเกราะเนี่ย จะได้เอฟเฟกต์สังเคราะห์สังเคราะห์ก็คือตามที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นคือ มันคือการแบบ ยิ่งโจมตี อ่ะยิ่งโจมตีเยอะ Attack ก็จะยิ่งเพิ่มตาม step ตาม step ตาม step ไปเรื่อยๆเองนะครับผมเนาะสามารถใส่ได้สูงสุดถึง100อันนะครับผมประมาณ3วิต่อมาเอฟเฟกต์สังเคราะห์อย่างละเอียดเพิ่ม Attack 0.4% ต่อการทับซ้อนนั่นเองนะครับผมเนาะหากเป็น skill Awaken เมื่อเอฟเฟกต์สังเคราะห์นี่อันนี้ นะครับผมสังเคราะห์ที่อะไรวิเคราะห์นะผมทับซ้อนถึง100อัน จะเพิ่มจำนวนการซ้อนทับของ ซ้อนทับของเอฟเฟกต์ Chipset Boost อันนี้ปะนี่ไง Chipset Boost ความสามารถตามนี้นะจ๊ะ นี่นะครับผมเนาะก็ ประมาณ 3 ชิ้นนะครับผมสามารถซ้อนได้สูงสุด 3 อันนะครับผมต่อมาเมื่อเข้าสู่โหมดผจญภัยนะครับผมเนาะหากเป็น skill ที่เราใช้ความสามารถของ plugin นะครับผมเนาะ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะเอฟเฟกต์ลดเกราะนะครับผมเนาะจะไล่เอฟเฟกต์นะครับผมค้นเสบียงเร่งด่วนค้นเสบียงเร่งด่วนนี่ก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack และ Speed 2.2% ต่อการทับซ้อนนั่นเองนะครับผมเนาะ เขาบอกว่าเราสามารถซ้อนได้สูงสุดถึง 20 ครั้งนั่นเองนะครับผม นะผมต่อมา นี่ ซ้อนได้สูงสุดถึง 20 ครั้งประมาณ 3 วินะผมให้กับพับพวก แกนคำนวณนั่นเองนะครับผมเนาะก็ เอาเป็นว่าระหว่างพูดถ้าเกิดผมพูดอะไรขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะ เราก็ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดังกว่าผมหรือเปล่าถ้าเกิดดังกว่าก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมต่อมานะครับผม skill ของ plugin นะครับผมนะก็สามารถประมาณนี้คือถ้าเกิดว่าเราใช้ความสามารถของ plugin ก็ประมาณนี้ก็คือ หากเป็น skill Awaken นะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมวิเคราะห์อย่างละเอียดเพิ่ม critical นะครับผม 0.4 ต่อการทับซ้อนนะครับผมหากเป็น skill Awaken นะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์ Chipset Boost นะผมเพิ่ม Attack 5% หากเป็น Awaken เพิ่ม Effect Chipset Boost เพิ่มคี 15% หากเป็น skill ของปลั๊กอินนะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์ค้นเสบียงเร่งด่วน ฟื้นฟู EP 1.2 อย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมดูมานี่ มันเป็นคือเหมือนจะเป็นตัวละครที่แบบคอยแจก buff คอยแจก buff ให้กับเหล่าเพื่อนๆ เช่นเพิ่มโจมตีเพิ่มนั่นเพิ่มนู่นเพิ่มดีนะผมด้วยความที่นางเป็นสาย ranger เนาะก็น่าจะคอยแจก buff อยู่ด้านหลังแหละไว้ง่ายแต่ไม่เชิง support นะเป็นแบบออกแนวตัวละครแจก buff นั่นนู่นนี่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ stun แล้วก็ติด defense ได้ก็คือติดการลดเกราะเองนะครับผมเนาะก็โดยรวมเป็นตัวละครที่ดีก็ได้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเราจะโดนเท่าไหร่นะแล้วก็แน่นอนนะครับว่า plugin เปิดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลย plugin เปิดแน่นอน แล้ว plugin อันใหม่ของนางอยู่ไหนจ๊ะ ปะอิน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 อยู่ไหนจ๊ะนี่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  อ่ะงั้นลุยกันเลยครับผม Let's go มีอยู่ประมาณ70ใบมีอยู่ประมาณ70ใบกับอีก 20,000 เพชรนะครับผมเนาะ เอ้ยไม่มาว่ะ <laughs> ชิวๆชิวๆนะครับผม รอบที่2นะครับผม ไม่มีอะไรหรอโอ้โห2โล ดูท่าการันตีว่ะ <laughs> อ่ะโลที่3นะครับ ไอ มาละ มัลติที่3นะครับมา
スティング。
ถ้าธาตุลมก็รู้เรื่องอ่ะ เรียบร้อยตัวใหม่ใช่ไหมโลโก้อะไร เรียบร้อย ได้3โล เก3 rotation
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
Kanata จัง ดีมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะ
あい。
เก่งหรือเปล่านะโอ้ได้ตัวท้ายเลย ก็ Kanata เราโดนไปประมาณ30โลนะครับโอ้คือถ้าเกิดว่าเราได้ ตัวหน้าตู้คือมันรีเลยเหรอ โอ้แสดงว่าเหมือนเป็นเหมือนทุกเกมเลยสินะ โอเคอ่ะ ขออนุญาตต่อครับเพราะว่าผมอยากปั้น Kanata เป็น S1 <laughs> จริงๆอะผมสามารถลงทุนเป็น LR ได้นะแต่ว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจ ปั้นนั่นนู่นนี่ฮะเบื่อ ไปเป็นคนที่ขี้เกียจปั้นน่ะ โอ้โหรู้เรื่อง ไป S1 ก็ยังดี ฮะ Fortune เต็ม อะไร เอ้ยมีฟอน มีการฟอร์เชียนเต็มด้วยเหรอถามจริง
調整列。
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตครับสักครู่เดี๋ยวมา
最高だ。
เอามาเปิดต่อครับผมเมื่อกี้ตัวละครกูเต็ม ไอ้เหี้ยถึงขั้นต้องเอาตัวละคร ฟรีมาย่อยเป็น UR ตัวหนึ่งแล้วอ่ะ มันไม่ได้ใช้อ่ะรู้ว่าเฮ้ย พี่อย่าใช้ตัวฟรีนะไอ้เหี้ยกูจะไม่ใช้ได้ไงล่ะไอ้สัตว์กูแทบไม่ได้ใช้ตัวละครพวกนี้เอามาเล่นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ご命令。
เอาโหธาตุน้ำ โอเค กูจะเอามาใช้ไงล่ะแม่ง กูมีตัวหลักในการเล่นทีมแล้วอะ จะไม่ใช้ตัวฟรีได้ไงล่ะจริงไหม ไอ้ถั่วแม่งก็แนะนำกูอยู่แหละพ่อ ใช่ไหม Kanata ใช่ไหม เรียบร้อย โอเค อ่ะพอจ้าละ Kanata ได้ตัวหนึ่งก็พอละ แต่คงไม่ได้ปั้น UR หรอกยกเว้นว่าใช้ตัวฟรี <laughs> คือจริงๆเหตุผลที่ผมอยากใช้ตัวทั่วไปปั้นเพราะว่าคือเราไม่ได้ใช้อ่ะเรามองว่ามันคือตัวละครย่อยซะมากกว่า แบบที่แบบเอาไว้เฉพาะตัวที่แบบคิดว่ามันเก่งๆเลยมาเนี่ย ถั่วคือแบบไอ้ถั่วเอ้ยถั่วเอ้ยเอามา ลุยปะอินกันต่อครับผม let's go ครับ ปะอินคือมันออกง่ายแล้วแหละไม่ต้องหวังอะไรเยอะ ถ้ามารอบเดียวก็ดี background อะไรจ๊ะอ๋อ ไม่ใช่เฮ้ยอันนี้มันตัวที่แล้วนี่ โอเค Kanata ว่ะนี่รอบแรกได้เลย ว่า Kanata น่ารักจังเลยว่ะ มาแล้วเนาะ Kanata เราได้ใบเดียวเนาะโอ้2ใบเลยโอเค อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิดกาชาใหม่ Proxyan ที่มีชื่อว่า
最大火力。
Kanata จังนะครับเรียกว่าจังเลยเพราะว่าไหนๆก็ชื่อญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
連射モードに変更。
ไหนๆชื่อญี่ปุ่นแล้วกูเรียกว่า Kanata จังเลยแล้วกัน นี่เรียบร้อยนะครับผม E1 เนาะ E1 เคียเลย นี่แล้วก็ปั้น UR ต่อ เนี่ย มันต้องใช้เว้ยเพราะว่า กูไม่ได้หยิบใช้เคียอะไรเลยอ่ะไอพวกตัวเนี้ย เนี่ยไอพวกตัวเนี่ย แล้วกูมีตั้งเยอะตั้งแยะคิดว่ากูจะได้ปั้นเมื่อไหร่สัส คือมันได้ใช้แหละแต่ไม่ได้ปั้น ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวมันดีหรือเปล่าเฮ้ย เอานี่ไงกูได้ตัวละครหน้าปกมาแล้วนี่ว่านี่ไง Kanata นี่ไงเพิ่งสังเกตอยู่หน้าปกมานานแล้วนี่ไง <laughs> Fortune Link <laughs> นี่ไงเห็นอยู่หน้าปกมานานแล้ว ว่าบับลิงบับลิง ไง เนี่ยกูไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ การเปิดกาชาของเจ้า Kanata นะครับผมก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในกาชาหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับ ตู้ที่2ซึ่งรู้สึกว่ากุมภามันจะมี2ตู้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เห็นว่ามันน่าจะมี2ตู้เพราะว่าตู้มันมาวันที่6เนาะก็คาดว่า น่าจะมีอีกตู้หนึ่งนะผมว่านะ แต่ก็รอดูอีกทีนึงเพราะว่าก็ยังไม่ชัวร์นะผมนี่เดี๋ยวขอดูรูปภาพปลั๊กอินหน่อยดีกว่า ขอดูรูปปลั๊กอินหน่อย ก่อนไปเปิดรูปหน่อย ไหน นี่รูปอย่างสวยเลย อารมณ์เหมือนประธานนักเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะโอเคไปจริงแล้วโอเคไปจริงๆนะอ่ะไปครับผมแยกย้ายครับผมออกมาฮะ เจอกันใหม่ในตู้นะครับผมบ๊ายบายครับผม